ค่ะคือก็อย่างที่พูดนะคะรัฐบาลมีเอกภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของการสนับสนุนรัฐมนตรีเนี่ยเราก็ทราบเนื้องานกันอยู่แล้วนะคะเราก็ทราบมือกันอยู่แล้วว่า แต่ละกระทรวงทำเรื่องอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่ะ ก็คุยกันให้ชัดเจนเท่านั้นเอง
แต่ไม่มีการหักหลังกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะในช่วงการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจอะค่ะ
ไม่มีค่ะ
แล้วถ้ามีใครแตกแถวขึ้นมาจะทำไงอะคะ
ไม่มีแน่นอน จริงไม่ได้คิดถึงบทลงโทษนะคะในเรื่องของการว่าแตกแถวเลยทั้งสิ้นเพราะคิดว่า ไม่จำเป็นต้องคิดถึงบทลงโทษค่ะ
คือท่านนายกเนี่ยวันนี้คือเน้นในเรื่องของความเป็นเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลโดยไม่ได้บอกว่าให้แต่ละพรรคเนี่ยเป็นอำนาจในการตัดสินใจในการโหวตรัฐมนตรีแต่ละคนใช่ไหมคะ
ก็เราคุยกันเป็นเอกภาพอะค่ะเราตกลงกันแล้วก็คุยกันว่าอะไรยังไงแล้วก็มีความคิดเห็นตรงกันในทุกๆหัวข้อนะคะ
พูดได้เลยไหมคะว่าเป็นมติพรรคร่วมเลย
เรียกอย่างนั้นได้เลยไหมคะ
ได้ไหมคะ
แต่ละพรรคก็ต้อง
แต่ละพรรคต้องไปคุยกัน
แต่ละพรรคก็ต้องไปคุยกับพรรคของตัวเองก่อนนะคะไปคุยว่าทุกๆพรรค
ทางเดียวกันไปในทิศทาง
ทุกๆคนในพรรคเนี่ยเป็นไปในทางทิศเดียวกันเป็นในทิศทางเดียวกัน
โดยส่วนตัวของท่านนายกในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรครัฐบาลเนี่ย มีความกังวลอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะไม่มีความกังวลแล้วก็เตรียมตัวในการพร้อมชี้แจงพร้อมตอบเรียกว่าอะไรพร้อมตอบเนาะในการอภิปรายที่จะมาถึงนี้นะคะก็เดี๋ยวก็ต้องแต่ละคนแต่ละท่านทุกคนวันนี้เรา limit แค่ว่าหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคเพราะว่าเราก็ต้องการจะให้ทุกท่านเนี่ยสื่อสารกับคนในพรรคของตัวเองให้ชัดเจนถึงแนวทางนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเชิญเป็นวงที่เล็กกว่าปกติที่จะเห็นว่าอาจจะมีท่านอื่นๆมาด้วยเงี้ยค่ะก็เน้นแค่นี้นะคะเพื่อจะได้ เข้าใจถึงเนื้อมันจริงๆค่ะ
วันนี้มีหัวหน้าพรรคคนไหนระบายความคับอกคับใจอะไรไหมคะ
คนนี้ <laughs> ไม่มีค่ะนี่ล้อเล่นนะคะจริงก็ไม่มีแล้วก็อย่างเมื่อกี้ก็คุยกันแล้วก็จริงจริงได้ความเขาเรียกว่าอะไรได้ข้อมูลได้ความรู้จากทุกท่านเยอะนะคะเพราะว่าหลายๆท่านก็เป็นรัฐมนตรีในหลายๆรัฐบาลนะคะก็เล่าว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งก็ดีค่ะตัวดิฉันเองก็ เป็นนายกในตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้นำข้อมูลเหล่านี้เดี๋ยวก็จะได้ไปปรับปรุงนะคะในของครม.ของเรื่องต่างๆที่สามารถทำให้มันดีขึ้นได้นะคะดีได้คุยแบบนี้ดีปิดห้องคุยแล้วก็ทุกคนก็รีแลกซ์แล้วก็เป็นตัวเองไม่ต้องอะไรมากเนี่ยค่ะก็ดีไม่ได้ออกสื่อ
โฟกัสไปที่การอภิปรายท่านนายกเองก็ไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะเพราะดูเหมือนท่านนายกเองก็จะเป็นเป้าใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ค่ะก็ยังมีเห็นว่ามีรายชื่อออกมาเนาะว่าใครจะโดนอภิปรายบ้างก็ฉันก็ยังพูดกับทางพรรคร่วมเลยว่าอ้าวนึกว่าจะไม่โดนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ค่ะก็ทราบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจริงมันไม่มีเรื่องอะไรที่ ที่ตอบไม่ได้อะค่ะมันก็ต้องตอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ก็ตามนั้น
คิดว่าจะโดนเรื่องอะไรบ้างครับ
ก่อนการอภิปรายแบบนี้ท่านนายกจะให้แต่รัฐมนตรีมีการส่งการบ้านที่ส่วนก่อนไหมคะ ส่งผลงานหรือสรุปผลงานก่อน
จริงๆทราบผลงานของทุกกระทรวงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราก็ประชุมครม.กันทุกอาทิตย์นะคะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีการคุยกันนอกรอบอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องส่งการบ้านอะไรนะคะแต่ว่าก็ให้ทุกท่านเตรียมตอบของตัวเองอะค่ะของกระทรวงตัวเองเท่านั้นเองให้ทุกคนเตรียมข้อมูล
ท่านนายกค่ะสถานการณ์
ค่ะ แล้วก็แชร์ข้อมูลกันเนาะเผื่อว่าช่วยกันได้ค่ะ
ที่เบาลงในการทานข้าวนี้เป็นมาเพราะวันนี้ DSI เลื่อนการที่จะเคาะเป็นคดีพิเศษเรื่องการหัวเลือกสวด้วยหรือเปล่า
โอ้ย ท่านรัฐมนตรีทวีมาช้าสุดเลยค่ะ มาช้าที่สุดเลยวันนี้เพิ่งท่านเพิ่งออกจากประชุมมานะคะแล้วก็บรรยากาศก็ดีตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วค่ะจริงก็อย่างเรื่องของ DSI ของเราเองก็ให้เป็นไปตามกระบวนการไปนะคะอะไรเป็นยังไงก็ตามนั้นไปค่ะอย่าทำให้ มันเป็นอาญาเป็นการเมืองการเมืองเป็นอาญาหรือว่าอะไรทุกอย่างก็การเมืองไปซะหมดอย่างเงี้ยค่ะมัน ก็ทำงานยากนะคะ
ท่านนายกคะอีกคำถามหนึงค่ะ
สุดท้ายแล้วเนาะเราจะได้แยกย้าย
มั่นใจในตัว รัฐมนตรีในรัตนาวาของท่านใช่ไหมคะว่าทุกคนจะสามารถสอบผ่านในสภาได้ตรงนี้
โอ้มั่นใจค่ะมั่นใจตัวรัฐมนตรีทุกๆคนค่ะ
มีพรรคไหนที่ต้องส่งให้เข้าที่เข้าทางบ้างคะ
ไม่มีค่ะ อาจจะมีสื่อมวลชนบางท่านอาจจะต้องให้เข้าที่เข้าทางอะไรนะ
ไม่มีใครดื้อ ไม่มีใครดื้อใช่ไหมคะท่านนายก
โอ้โหมาถึงจุดนี้ดื้อทุกคนแม้กระทั่งนายกด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ